ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ น้ำหนักดี ใบธงเขียวครับ เขียวยันเกี่ยว ใบธงเขียว เมล็ดสวยครับ ข้าวออกสุกทุกเม็ดครับผมส่วนใหญ่ผมฉีดนะครับ มันไม่เป็นเชื้อราธรรมดาข้าวมันเหลืองนะครับ ข้าวมันใบเป็นขีดเป็นขวดอะไรเป็นใบเนี่ยมันจะไม่เป็นครับฉีดตัวนี้ ผมฉีดอายุข้าว45 วันนะครับ ตัวนี้ ต้นเขียวใบเขียวดีนะครับ เขียวนาน เมล็ดออกสวยสุกสม่ำเสมอครับ ออกสุดรวงนะครับ เอาไปขายแล้วน้ำหนักดีครับพ่อค้า ชอบนะครับ น่าใช้ครับตัวนี้ เกษตรกรคนไหนไม่เคยใช้ลองใช้ดูนะครับ แล้วจะเห็นผลนะครับ
รับรู้ เรียนรู้ ส่งมอบ adama.